นี่สภาพ จอดรถแท็กซี่รอผู้โดยสาร ที่สุวรรณภูมิ เมื่อเดือนกุมภา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ชีวิตแท็กซี่ สนามบิน สุวรรณภูมิ วสอง
ไม่เห็นเลย นี่ไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยนี่ดวงอาทิตย์นี่นี่ นี่ นี่ นี่ดวงอาทิตย์ตก ดวงอาทิตย์ตกที่เขื่อนกระเสียวนี่ ด่านช้างสุพรรณบุรี ยี่สิบสาม ยี่สิบสามธันวาคมสองห้าหกหนึ่ง ดวงอาทิตย์ตกที่เขื่อนกระเสียว เฮ้ยเข็นไหมที เข็นไหมทีคันหนึ่ง ลูกเลยลูกเลย ลูกเลย นี่นี่ นี่ น้องถ่ายเป็นด้วย ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ตกที่เขื่อนกระเสียวนี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามธันวาคมสองห้าหกหนึ่ง นี่เขื่อนกระเสียวนี่ หมดแล้วดวงอาทิตย์ไปหมดแล้ว ดวงอาทิตย์ไปหมดแล้ว นี่ยังเห็นเงาอยู่เห็นเปล่า เห็นเงาเป็นดวงเลยล่ะสวยด้วย ฮะ เฮ้ยจักรยานถีบประจำ เนี่ยพระรุ่นเนี้ย พระนวกะปีสี่ห้า มียี่สิบกว่าองค์นี่ เนี่ย เห็นยัง นี่ก็อาจารย์แฉ่งเนี่ยที่เป็นเหลี่ยมๆเนี่ย นี่ขายของในเรือ ตลาดน้ำลำพญาบางเลนนครปฐม ที่บ้านตักไว้เขื่อน
เออตอนนี้เป็นไงบ้างอ่ะ
ก็เริ่มเริ่มจะสุกแล้วล่ะ แม่น้ำนครชัยศรี อุ้ยมะกอบานเลย
สวยสวย
รามน้ำเพชร อีกแล้วครับท่านทุ่มกว่าแล้ว ลิเกผมลงแล้ว
ไม่ใส่
สิบสามเมษายนสองห้าหกหก วัดลาดนิยม ตำบลลาดนิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี